อยู่ในป่าชุมชนครับ แต่ถ่ายคลิปยังไงให้เหมือนอยู่ในป่ากว้าง ใช้เทคนิคนี้ได้เลยครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ ใช้มุมเสยครับ พยายามถ่ายอะไรที่มันอยู่สูงๆนะครับ เพื่อไม่ให้เห็นสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสายฟงสายไฟแถวๆนี้ครับ แบบนี้เลยครับ เวลาเดินก็เดินไปเรื่อยๆครับ ถ่ายตัวเองโดยที่ใช้มุมเสยขึ้นไปแบบนี้ครับ ที่ไหนวะเนี่ย สองนะครับ ถ่ายด้วยมุมต่ำแบบนี้นะครับ ให้เห็นเท้าเราเดินไปบนใบไม้แห้งๆนะครับ เหมือนว่าเดินอยู่ในป่าครับ โอ้โห มันรกมากครับ มันไม่มีพื้นที่ให้เราราบเรียบให้เราเดินเลยครับ จะให้อารมณ์เป็นป่าขึ้นมาครับ สามนะครับ ถ่ายด้วยมุม พี โอ วี ครับ คือมุมแทนสายตาครับ ว่าเราสายตาไปทางนู้นทางนี้แทนสายตาเราแบบนี้ครับ โอ้ ที่นี่ที่ไหนนี่ต้นไม้ทำไมมันเยอะจังเลย ฉันหลงทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย และอีกมุมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ นั่นคือมุมหมุนครับ ยกกล้องขึ้นไปข้างบนแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนเลยครับ ถ่ายต้นไม้แบบหมุนๆแบบนี้ครับ หมุนไปเลยครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดเลยครับ ค่อยๆหมุนไปครับ นำทุกคลิปมาตัดต่อก็จะได้คลิปที่ดูเหมือนอยู่ในป่าใหญ่แบบนี้เลยครับ ที่ไหนวะเนี่ย ฉันหลงทางหรือเปล่าเนี่ย